ยินดียินดี
ต้นนี้ เป็นต้นที่ผมภูมิใจมากเพราะว่าผมได้สายพันธุ์มาจากไต้หวัน
ครับ อืม
แล้วก็ผมสร้างแต่กิ่งตอนต้นเล็กๆนะฮะต้นนี้ตอนนี้ผมกำลัง้
ครับ โอ
เลี้ยงกิ่งใหม่
โอ้ต้นนี้คือต้นอะไรครับอาจารย์ครับ
หมากเมเปิ้ลนะครับผมเอาสายพันธุ์มาจากไต้ห้วัน
โอ ครับ
ตอนนี้ผมกำลังเลี้ยงกิ่งใหม่กิ่งใหญ่เพราะว่าตอนนั้นผมย้อน
ครับ
เหมือนกับที่บอกว่าไม้จบมันไม่มีอยู่จริงครับคือต้นนี้มันจบไปแล้วก็
อืมอืม ครับ
กิ่งมันไม่ค่อยถูกใจผมก็เลยย้อนเข้าไปเพื่อ
อ๋อ
สร้างกิ่งใหม่ออกมา
ครับผม
สร้างกิ่งใหม่ออกมาจบไปรอบหนึ่งแล้วฮะตอนนี้กำลังเลี้ยงกิ่งทำใหม่มันก็เลยดูฟูๆหน่อย
ครับ ครับหมายถึงว่าจบจากอาจารย์หรือว่านำตอนเอามานี่คือเขาจบแล้วเขาพอได้ฟอร์ม
ไอ้ต้นจบ ที่นำเข้ามานั่นขายไปแล้วไอ้ต้นนี้เป็นลูก
อ๋อครับ เป็นลูก
แล้วผมสร้างตั้งแต่กิ่งเท่านิ้วก้อย
โอ้โห
ต้นนี้ฮะ
เดี๋ยวนะอาจารย์
สร้างตั้งแต่เท่านิ้วก้อยอะครับแล้วลงดินเอาไว้
โอ้โห
ลงดินไว้แต่เขาโตไวฮะลงดินไปประมาณ7
ครับ ครับ
ปีมั้งแล้วก็เอาขึ้นมาทำ
โอ้อาจารย์ไม่ไวนะครับ7 ปีเนี่ยโอ้โหยากมากนะ
ต้นนี้ก็
แล้วอาจารย์เข้าไปดูแลไหมครับหรือว่าปล่อยเลย7 ปี
อ๋อเป็นโครงสร้างลงดินก็ทำที่ราบ
ทำที่รากนะ
ทำที่ราบแล้วก็
เลี้ยงรากก่อน
มันขึ้นมาเป็น5 ลำกลุ่มกอก็ไปจับแยกมาตั้งแต่ตอนเล็กๆให้มันเหมาะสม
ครับ อืม เสน่ห์ของเมเปิลคืออะไรครับ
ไอ้ตัวเนี้ยเดิมเนี่ยผมเอามาผมก็เข้าใจว่าเมเปิลเหมือนกัน
ครับ
เข้าใจว่าจะเป็นนิสเมเปิล
อ่า
พอมาแล้วมันมีดอก
ครับ
ปรากฏว่ามีดอกก็เลยถามเพื่อน
ครับ
เพื่อนบอกมันไม่ใช่มันเป็นตระกูลหมากเล็กหมากน้อย
อ๋อเหรอครับอ๋อ
ผมก็เลยมาตั้งชื่อมันหมากเมเปิล
อ๋ออาจารย์เป็นคนนิยามชื่อหมากเมเปิล
<laughs> ฮะนิยามมันขึ้นมาว่ามันไม่ใช่เมเปิลนะมันเป็นตระกูลหมากเล็กหมากน้อยก็เลยเอามันมาผสมกัน
อ่า อืม ครับ